การแจ้งเท็จนี้ ต้องแจ้งแก่เจ้าพนักงานที่มีอำนาจ มีหน้าที่เกี่ยวกับการที่แจ้ง ถ้าหากเจ้าพนักงานไม่มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ผิดฐานแจ้งเท็จ แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีในเรื่องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ผิดฐานแจ้งความเท็จ การที่จำเลย ซึ่งทราบดีอยู่แล้วว่า บ้านพิพาทเป็นของโจทก์ มิใช่บ้านของลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้นำยึดบ้านดังกล่าว โดยแจ้งแก่เจ้าพนักงานบังคับคดีว่า บ้านนั้นเป็นของกลูกหนี้ตามคำพิพากษา เช่นนี้ถือได้ว่า จำเลยได้แจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 แล้ว เพราะคำว่าเจ้าพนักงานตามบทกฎหมายดังกล่าว หาได้มีความหมายจำกัดเฉพาะว่า จะต้องเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่ แต่ยังมีความหมายรวมถึงเจ้าพนักงานอื่นโดยทั่วไปด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3602/2533 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ